สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงราศีไหนจะถูกหวยเนาะก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวเก้าฐานลายมือโหงวเฮ้งไพ่ออราเคิลนะคะโหราศาสตร์ไทยและวิชาที่ต้องพูดเลยค่ะ ก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะ เป็นศาสตร์วิชาที่ภาคภูมิใจสุดหลายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเอาหลักการของโหราศาสตร์นะคะ มาผนวดหาตัวเลขออกมาจากวันที่จรเข้ามาในเมื่อทายดวงได้แม่น เรื่องของตัวเลขก็ต้องแม่นตามด้วยเหมือนกัน ดังนั้นอาจารย์ก็เลยใช้ศาสตร์ของโหราศาสตร์ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์จะใช้หลักการของเกี่ยวกับเรื่องของการบวกลบคูณหารเอาหลักหมื่นหลักพันมาบวกกันโอ้สารพัดสายหลายสูตรค่ะ แล้วมันไม่ work เพราะว่ามันเข้ามั่งไม่เข้ามั่งแต่พอมาใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยโอ้โห work สุดๆค่ะนะคะ สามารถเข้ามาเรียนได้เนอะนะคะ แล้วก็สูตรหนึ่งค่ะนะคะ ตอนนี้เปิดสอนเนอะใครอยากเรียนก็เข้ามาเรียนนะคะ ท่านที่มีสูตรอยู่แล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าใช้ยังไงก็สามารถเข้ามาเรียนได้นะคะ ค่าเรียนเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นเองเนาะคุณก็จะสามารถหาดาวเด่นออกมาว่าคุณจะหาดาวเด่นได้อย่างไรนะคะ เลขเด็ดตาทิพย์ค่ะ ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะปกติราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนื่องจากมันผ่านมา เเข้าเข้าห้าเดือนละ อาจารย์ก็เลยปรับราคาลงนะคะ เหลือเพียง หนึ่งพัน บาทแล้วเหลือจำนวนน้อยแล้วหมดแล้วหมดเลยค่ะนะคะอ่าแล้วก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายหมายเลขนี้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ค่ะจ้ะ เรามาดูผลงานกันดีกว่าเนาะว่าผลงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับกลุ่มของ วี พี ค่ะงวดนี้ปังค่ะนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ค่ะนะคะ เต็มๆเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของ อ่าราศีไหนจะถูกหวยนะคะ เดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันเนาะนะคะ ทักษะพารวยเอาเอาเอาทีละอันละกันเนาะอาจารย์งง เลขดับบนค่ะ อ่าเลขดับบนเนาะ วันนี้ออก เอ่อ <coughs> เสียง วันนี้ออก ศูนย์ เก้า เรามาสแกนดูกันนะคะ เนาะตุ๊ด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 นั่นดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะอ่านะประมาณนี้แล้ววันนี้ออกอะไรคะอาจารย์ตามคลิปไปเลยนะคะ ประมาณนี้สำหรับเลขดับร่างดับร่างนะคะงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนสิบหกพฤษภาคมงวดนี้ออกเอ่อแปดเจ็ดนะคะเรามาสแกนดูกันเนาะตุ๊ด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  ดนั่นดับของเราก็ยังเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะต้องบอกเลยว่ามันเป็นความภาคภูมิใจมากๆเลยนะเพราะว่า ช่วงของเลขดับเนี่ยคนคนเข้ามาดูเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ อย่างเหนียวแน่น <laughs> นะคะแล้วก็มีแผนว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าดับของเราเอาอยู่อย่างเงี้ยมาตลอดตลอดนะคะ มาตลอดตลอดเลย นะจะประมาณนี้นะคะดับงวดนี้ออกอะไรตามคลิปไปเลยนะคะสำหรับ เลขเด็ดตาทิพย์นะคะงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนเอ๊ะสิบหกอุ้ยหล่นไปเลยพฤษภาคม <laughs> นะคะอาจารย์ให้เลขแปด แปดอะไรแปด เจ็ดอย่างนี้จริงเหรออาจารย์จริงค่ะแล้วก็ อาจารย์พูดเสมอนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเยี่ยงนั้นค่ะนะคะขอแค่ตัวเดียวเองเนาะนะคะอ่ะลงค่ะ แผงหนึ่ง <laughs> นะคะต่อต่อไปค่ะ พ่วงเพชรนำโชคนะคะงวดของวันที่สิบหก สิบหกพฤษภาคมเนาะอันนี้ชัดเจนเลยค่ะแปด เจ็ด แปดอะไร แปด เจ็ดโอ้โหอย่างนี้จริงเหรออาจารย์อืมนะคะข้างล่างเลขพยัคฆ์ขาว <laughs> นะคะอ่ะนะประมาณนี้ต่อไปค่ะพอเราได้สูตรหนึ่งมาแล้วนะคะสูตรหนึ่งของอาจารย์จะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะคะสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไรสูตรหนึ่งเบิ้ลหาไม่นะเพราะอะไรล่ะเอาไม่อยู่นะคะเพราะว่าในหนึ่งล็อกจะมีประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัวเท่านั้นไม่มากไปกว่านี้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นสูตรสองนะคะไม่หวั่นแม้วันมามากจะเบิ้ลจะหามจะเบิ้ลจะหามจะต้องเอาอยู่ นะคะซึ่งหมายความว่า ถ้าเบิ้ลหามอ่ะถ้าเราคาดว่าน่าจะเบิ้ลหามไปดูสูตรสองนะคะแล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่ามันจะเบิ้ลหามโดย จาก ประสบการณ์นะคะส่วนใหญ่แล้ววันพระวันเสาร์วันอาทิตย์วันพระ วันหวยสัญจรส่วนใหญ่แล้วมักเบิ้ลหามนะคะดังนั้นงวดนี้ก็อย่า ไว้วางใจให้มากนัก <laughs> นะคะดังนั้น สูตรหนึ่งของจานเนี่ยถ้าเรารู้ดาวเด่นมาหนึ่งตัวเท่านั้นเองค่ะบอกเลยว่าปังและเข้าทุกงวดถ้าไม่เบิ้ลหามอู้จานอย่างนั้นจริงเหรอจริงค่ะเนาะอย่างรอบนี้ค่ะเด่นสามลากลงมาสามเก้าศูนย์หวยออกสามศูนย์เก้าอย่างนี้เลยแม่นอย่างนั้นเลยเหรอจานจริงค่ะอ่ะลองดูเนาะนะคะขออนุญาตวางละ ต่อไปค่ะทักษะพารวยอันนี้ก็เด็ดค่ะเข้าหมดเลยไม่ว่าจะเป็น รัฐบาลออมสินธกสนะคะ ธกส จะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วันที่สิบหกออมสินจะมาทุกวันที่สิบหก นะคะประมาณนั้นเนาะ อกสออมสินจะมาทุกวันที่สิบหกนะคะสิบหกของเดือนเนาะรอบนี้รัฐบาลค่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าบนค่ะและเจ็ดแปดแปดเจ็ดล่างค่ะส่วนออมสินค่ะสองศูนย์บนและ หกเจ็ดหกล่างค่ะส่วนธกสค่ะ แปดสามสามแปดบนและก็ สองสามล่างค่ะอ่า เนาะนะคะแม่เข้าอย่างเฉิดฉายไฉไลไปกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะและต้อง happy กับทุกคนที่เข้ามาดูในส่วนของราศีไหนจะถูกหวยค่ะเพราะรอบนี้ราศีเข้าปังมากเลยเพราะว่าเข้าทั้งบนและล่างเลยบนและล่างเลยนะคะก็คืออ่าบนในราศีมังกรค่ะอาจารย์ให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะแล้วก็ล่างค่ะในราศีกันคือเจ็ดแปดแปดเจ็ดนั่นเองส่วนราศีพฤษภนะคะไปออกในส่วนของธกสแปดสามค่ะนะจ๊ะก็ขอแสดงความดีใจด้วยเนะรอบนี้จะปังอีกไหมจะออกทั้งบนทั้งล่างไหมอ่าลองมาดูกันค่ะนะในส่วนของราศีเมษนะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของ Emperor นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้ไม่ว่าบุคลิกนิสัยเขาบอกว่าเป็นคนยิ่งทรนงเกียรติศักดิ์ศรีเป็นที่ตั้งเป็นคนชอบลุยเป็นคนชอบ อยู่นิ่งไม่เป็นนะคะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะมีอำนาจพรั่งพร้อมนะว่างั้นเลยเนาะทุกคนต้องฟังฉันนี่นะคะนะแล้วก็เป็นคนที่มีปกครองคนด้วยพระเดชและพระคุณนะคะเรื่องของอำนาจวาสนาการเงินถือว่าคนเกิดราศีเมษดีนะคะและยิ่งพอราศี ราหูย้ายอะค่ะก็ส่งผลให้คนราศีเมษโชคดีขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินการทองเนาะประมาณนั้นนะคะแล้วก็เลขที่อาจารย์จัดให้นะคะสำหรับคนราศีเมษคือหกสามค่ะนะต่อไปราศีพฤษภค่ะได้ไพ่ของคำว่า The World เขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้จะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลต่างประเทศได้ไหมได้นะคะเป็นคนที่มี เป็นคนเปิดเผยจริงใจนะคะตรงไปตรงมาไม่ชอบการมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะตีกรอบกับตัวเองค่อนข้างจะมากมายนะคะประมาณนั้นโชคลาภของเธอคือสี่หนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะคนราศีมิถุนค่ะได้ไพ่ของคำว่า The Star เนอะเขาบอกว่า ดูเพื่อความมั่นใจ นะคะคนราศีมิถุนนะคะได้ไพ่เดอะสตาร์เขาบอกว่าช่วงนี้จะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีโอกาสหรือจังหวะโอกาสเวลาที่เข้ามาทำอะไรหลายๆอย่างนะคะประมาณนั้นเลยเนาะหรือ อ ให้เลือกนะคะเรื่องของความรักอาจจะเป็นประมาณเขาเรียกจับปลาสองมือนะคะอาจจะมีรักต้องเลือกรักตั้งตัดสินใจละนะคะช่วงนี้จะโดดเด่นเป็นที่ยอมรับของสังคมได้ไม่ได้นะคะดังนั้นจึงจัดหมายเลขหนึ่งศูนย์ให้เลยค่ะต่อไปค่ะคนราศีกรกฎค่ะนะคะได้ไพ่ของเขาว่า Justice เขาบอกว่าคนกรกฎเป็นคนที่ ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องความถูกต้องเที่ยงธรรมแต่เป็นคนออกในลักษณะของโลเลนิดนึงหมายถึงใจอ่อนขี้สงสารได้ไม่ได้นะคะเป็นคนรักความยุติธรรมนะคะนะแล้วก็ เป็นคนที่เป็นผู้นำสูงมากมายนะคะเรื่องของการเงินการทองถือว่าเงินทองไม่ขาดมือนะคะกับหมายเลขสองเก้าค่ะต่อไปค่ะคนราศีสิงห์ได้ไพ่ของคำว่า The River เขาบอกว่า The River เขาบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่รักต้องเลือกรักต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักอาจจะต้อง ใครดีเนาะคนนั้นก็หล่อคนนี้ก็รวยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าอาจารย์จันเลือกรวย <laughs> อาจารย์อย่างนั้นเลยใช่ค่ะไม่กัดก้อนเกลือกินแล้วนะคะประมาณนั้นแล้วก็ <coughs> มีโอกาสของการริเริ่มจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะต้องตัดสินใจเพราะว่าคนราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุทวารเนาะก็มองเรื่องอะไรความมั่นคงในชีวิตเลยดังนั้น ไม่ใช่สิ <laughs> ราศีไม่ใช่ราศีสิงห์ราศีสิงห์ขอโทษขอโทษราศีสิงห์เนาะ <laughs> ไม่ใช่ราศีกรกฎ กดกดกดไปแล้ว <laughs> กดไปแล้วนี่สิงห์ <laughs> นะคะก็จะมองเรื่องของความมั่นคงในชีวิตรักเกียรติรักศักดิ์ศรีเป็นที่ตั้งจัดไปเลยค่ะเลขสี่สิบค่ะต่อไปค่ะคนราศีกันรอบนี้ทำอะไรต้องใจเย็นๆร่มๆนิดนึงนะคะจะมีเรื่องของสายฟ้าแลบเกิดขึ้นมีเรื่องร้อนอกร้อนใจเกิดขึ้นถูกยึดครองอำนาจหรือถูกยึดรอนอำนาจได้ไม่ได้นะคะระวังปัญหาเรื่องของความรักการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งความคิดเห็นไม่ลงรอยก็ต้องระวังเข้าไปร่วมด้วยเรื่องของการเงินระวังฟ้าฟ้าฟาดเปี้ยงอยู่ๆเงินที่มีก็มีเรื่องของอันตรธานจากไปนะคะให้ระวังมากๆกับหมายเลขแปดสามค่ะเนาะต่อไปค่ะคนราศีตุลได้ไพ่ของคำว่า The High The High Priestess เขาบอก เขาบอกว่าคนราศีตุลนะคะช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีเรื่องของความเหงาหงอยเศร้าซึมได้ไม่ได้นะคะอาจจะเป็นช่วงของการชอบเรียนชอบศึกษาหาความรู้ได้ไม่ได้อยากไปถือศีลปฏิบัติธรรมทำบุญสุนทานได้ไม่ได้นะคะแต่เรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะก็อึดอดทนต่อสู้ต่อไป ปูนปูนนะคะกับหมายเลขหกสองค่ะต่อไปค่ะคนราศีพฤศจิกได้ไพ่ของเขาว่า Hierophant ช่วงนี้คนราศีพฤศจิกจะเป็นช่วงของการที่เข้าวัดเข้าวาทำบุญสุนทานมากขึ้นนะคะศีลทานภาวนามากขึ้นได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันโนะประมาณนี้นะคะแล้วก็เป็นช่วงของการอย่างรู้ฟ้าดินถามได้ตอบได้ดุลเอ้ยเอ้ยว่างั้นเลยนะคะกับหมายเลขสี่เก้าค่ะต่อไปค่ะคนราศี ธนูนะคะแล้วราศีธนูได้ไพ่ของคำว่า The River เขาบอกช่วงนี้คนราศีธนู อ่า อ่าเขาเรียกว่าถ้าเป็นทำงานนะคะเป็นลักษณะของงานที่ปิดบังซ่อนเร้นได้ไม่ได้หรืองานที่เป็นงานกลางคืนนะคะเช่นอ่าหรืองานออนไลน์เออได้หมดเลยนะคะประมาณนั้นนะคะเรื่องของความรักอาจจะเป็นเป็นรักคนที่ไม่ใช่ <laughs> นะคะหรืออ่า อะไรประมาณนั้นแหละนะคะกับหมายเลขห้าหกค่ะต่อไปค่ะคนราศีมังกรรอบนี้จะถูกอีกหรือไม่เนาะนะคะ Judgment เขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีมังกรทำบุญเยอะๆนะนะคะศีลทานภาวนามากๆทำบุญลงศพนะคะบริจาคเลือดได้ไหมได้นะคะจะเสริมดวงชะตาเสริมบุญให้มีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวหมายเลขสามเจ็ดค่ะนะต่อไปราศีกุมค่ะราศีกุมนะ ได้ไพ่เดย์นะคะบอกว่าคนราศีกุมระวังการสูญเสียของรักนะคะการ รถเสียรถซ่อมได้ไหมได้นะคะปัญหาเรื่องของความรักความขัดแย้งได้ไม่ได้นะคะให้ระวังนิดนึงเนาะนะคะ กุศลเท่านั้นถึงจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาได้กับหมายเลขสองแปดค่ะต่อไปค่ะราศี มีน <laughs> นะคะราศีมีนไพ่ดีมากเลยไพ่ Wheel of Fortune หมายถึงเจ้าชะตาจะมีกงล้อมหาสมบัติมีเรื่องของโชคลาภการเงินที่ดีเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะไปสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องเลขลกเอ่อเลขลก เลขเลขเลขรถนะคะหรือเลขทะเบียนบ้านได้ไหมได้นะคะจะนำเรื่องของโชคลาภมาให้นะคะยิ่งคุณเป็นคนที่ เสาะแสวงหาความรู้หรือเป็นคนที่คิดเลขเองอะไรโอ้โหยิ่งเยี่ยมเลยนะคะกับหมายเลขห้าแปดแปดห้าค่ะนะจบไปแล้วค่ะสิบสองราศีราศีไหนจะถูกหวยนะคะรอบนี้ใครจะถูกนอนช่วย ยกมือหน่อยอ่านะคะขอให้คนทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆค่ะก็ใช้เวลาเยอะแล้วเนาะสำหรับท่านที่อยากจะเข้า วี พี อาจารย์ต่ายนะคะเพียงแค่บูชาหินหนึ่งเส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ไม้เศรษฐีนะคะ Tiger Eye นะคะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีหินถูกหวยจะว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการ มีโชคลาภถูกหวยบ่อยขึ้นนะคะเรื่องของหยดน้ำผึ้งหมายถึงเรื่องของการเงินที่หมุนเวียนและโชคลาภที่เข้ามานะคะเพียงบูชาหินหนึ่งเส้นจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายห้างวดได้ส่วนลดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งฟรีหนึ่งสูตรค่ะถ้าเป็นสามเส้นนะคะคุณจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายยี่สิบงวดนะคะได้ส่วนลดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งและสูตรสองฟรีเลยค่ะนะคะอยากได้ทักเข้ามาหาอาจารย์ต่ายเลยค่ะหมายเลขนี้นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ และท่านใดอยากให้อาจารย์ตรวจเช็คเบอร์บางคนนะคะ ที่เข้ามาติดต่ออาจารย์อาจารย์เห็นเบอร์ไม่โอเคเลยจะถูกหวยเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะแล้วพอถามเข้าไปก็ตอบได้ตรงเลยค่ะมาเฉียดไปเฉียดมาค่ะอาจารย์ <laughs> เล่นบนลงล่างอ่ะหมายเลขโทรศัพท์มีผลด้วยนะคะประมาณนั้นเนาะหมายถึง อ่า โชคชะตาดวงชะตาเป็นอย่างไรเนาะจะบ่งบอกได้ชัดเจนเนาะการเงินการทองเป็นอย่างไรจะบอกได้ชัดเจนอ่าสนใจก็ให้อาจารย์ทักได้นะคะให้ดูเบอร์ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะนะจ๊ะอืม แล้วก็ <coughs> ท่านใดอยากร่วมบุญกับอาจารย์ต่ายก็ทักเข้ามาได้เช่นเดียวกันวันนี้อาจารย์ต่ายใช้เวลาเยอะละอาจจะต้องบายไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์วันนี้สวัสดีค่ะโชคดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆังสองขีดกลิ้งกลิ้งให้อาจารย์ต่ายด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม